สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับเป็นการวิเคราะห์วิจารณ์หลังการชั่งน้ำหนัก วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับสองคู่แรกนั้นก็จะเป็นมวยรอบปูนเสือนะครับ พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ศิลาชัยสตแมนเมืองระยองนะครับพบกับทางด้านสายนาทีวรวุฒิรุ่งโรจน์คู่ที่สองก็จะเป็นนิติกรสวนน้ำทานคีรีพบกับทางด้านยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิม คู่ที่สามคู่รองคู่เอกของรายการวันนี้ก็จะเป็นเพชรน้องเนยนกเขากมสิบเอ็ด นกเพชรน้องเนยพอหอมกลิ่นพบกับทางด้านเพชรแสนสุขโชติบางแสน พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์และคู่เอกของรายการวันนี้เป็นการแก้มืออีกครั้งนะครับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มพบกับทางด้านสิงห์ดำกาแฟโฟกัสพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ นี่คือคู่มวยในวันนี้นะครับต่อไปมาดูน้ำหนักนะครับคู่แรกนั้นศิลาชัยมา หนึ่งร้อยสิบสองจุดสอง ลดไป ศูนย์จุดสอง สายนาทีมา หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์เท่าพิกัด นิติกรมา หนึ่งร้อยสิบสาม ปอนด์ลดไปปอนด์หนึ่งส่วนยอดนาทีมา หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์เท่าพิกัด เพชรน้องเนยมา หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดสี่ ลดไป ศูนย์จุดสี่ ส่วนทางด้านเพชรแสนสุขมา หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดแปด ลดไป ศูนย์จุดแปด เพชรมงคลกับสิงห์ดำมา หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์เท่าพิกัดนี่คือน้ำหนักมวยเมื่อเช้านะครับแฟนคลับที่อยากเป็นพี่น้องร่วมใจคานะครับกลุ่มไลน์มีพี่น้องร่วมใจคาอยู่ สองพันหกร้อย กว่าท่านนะครับ ที่ตัวนี้ก็จะมีฟอร์มการชกมีมวยรักมวยชอบมีราคาเรท มี ราคาสดๆบริการฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ที่ตรงนี้ฟรีอยากเป็นพี่น้องร่วมใจคานี้ บันทึกเบอร์ผมนะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ ก็จะขึ้นไลน์ทักมาได้เลยนะครับบอกว่ามีความประสงค์อยากเป็นพี่น้องร่วมชายคาเดียวกันพวกเรายินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับผมก็จะเชิญเข้าฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่าย ต่อไปมาดูมวยรักมวยชอบผมเลยนะครับคู่แรกนั้นศิลาชัยหลักเหลี่ยมดีฉลาดรวดเร็วได้ใหญ่ได้สูง ส่วนคู่ชกก็คือสายนาทีเตะต่อยรุนแรงทุกลูกแต่ว่าเป็นมวยแทนด้วยวันนี้เสียเปรียบครบวงจร เป็นทีเด็ดในรายการครับเปิดหัวมาตัวแรกศิลาชัยสทแมนนครระยองนะครับคู่ที่สองครับนิติกรสวนน้ำทานคีรีวันวันนี้ลดไปปอนด์หนึ่งสูงยาวเข่าแหลมร่างกายดีหน้าเสือดีฟอร์มสดชนะมาตลอดส่วนคู่ชกคือยอดนาทียอดนาทีนี้ก็ประเภทตีนหนักแรงเข่าในเหนียวหนึบฉลาดหลักเหลี่ยมดีถอยตั้งรับแต่ว่าวันนี้เสียเปรียบรูปร่างหน้าเสือเป็นรองเป็นทีเด็ดตัวที่สองครับนิติกรสวนน้ำทานคีรี ถ้าไม่ดวงสวยจริงๆคงแพ้ยากนะครับศิลาชัยกับนิติกร น่าจะ ชนะสบายๆครับวันนี้เป็นทีเด็ดในรายการสองตัวนะครับคู่ที่สามครับเพชรน้องเนยนกเขากมสิบเอ็ดเพชรน้องเนยพอหอมกลิ่นหรือเจ้าคูโบต้าลูกมะขามหวานนักชกจากบุรีรัมย์ครับแข้งเนียนหนักแรงฉลาดรวดเร็ว โดยเฉพาะลูกเตะกันคอในรักเตะเก่งส่วนเพชรแสนสุขเนี่ยหนักแรงทุกลูก คนหนึ่งประเภทฝีมือสวยงามฉลาดรวดเร็วคนหนึ่งประเภทหนักแรงมีลุ้นตลอด คู่นี้เรทเปิดไม้เพชรน้องในเป็นต่อสิบเก้าหน้าลงทุนรองครับรองที่เพชรแสนสุขชวดบางแสนลุ้นนับนอกได้เกมสั้นเกมยาวมีลุ้นตลอดน่าติดตามครับเป็นต่อต้องต่อเป็นรองต้องติดตาม เรื่องรายการวันนี้เพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มกับทางด้านสิงห์ดำกาแฟโฟกัสนะครับ เพชรมงคลนี่ประเภทเตะขาต่อยหมัดแรงเดินจับเดินทีประเภทปอดใหญ่ปลายแรงส่วนสิงห์ดำนี่แข้งเนียน วันนั้นชกกันมาเนี่ยสิงห์ดำชนะนอกมา วันนี้มาเจอกันอีกรอบ วันนี้ต้นๆเนี่ย สิงห์ดำไปก่อนแน่นอน แข้งเนียนฉลาดหลักเหลี่ยมดีนะครับเพชรมงคลจะชนะได้คือพลิกท้ายๆ ต้นๆเข้าไปที่สิงห์ดำราคาเรทเปิดมาให้ใครต่อรองเข้าแล้วมีการออกตัวบางทุนสูงมากแพ้ชนะก็จะได้ตังค์ครับสรุปไม่รักไม่ชอบวันนี้สองคู่แรกนั้นเด็ดในรายการแพ้ยากมากศิลาชัยกับธนันนิติกร คู่ที่สามรองไปที่เพชรแสนสุขและเวงรายการวันนี้เข้าไปที่สิงห์ดำก่อนนะครับราคาไหลเข้าตัวบางทุนเอาขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มีผมมาโดยตลอดนะครับพบในคลิปหน้าสวัสดีครับ